เวลามาตรฐานถ้าวัดตามลองจิจูดเนี่ยก็คืออยู่ที่เมืองกรีนิชประเทศอังกฤษ แปลว่าเวลามาตรฐานกรีนิชเนี่ยบางที่เขาจะแทนด้วย GMT แปลว่า Greenwich Mean Time แปลว่าเมืองกรีนิช เขตเวลามาตรฐานสากลบนโลกเนี่ยมีทั้งหมด 25 เขต ได้แก่เขต 0 เขต 1 ถึงเขต 12 เขต-1 ถึง-12 ถ้าเกิดมีค่าเป็นบวกเนี่ยแปลว่าเวลาเดินเร็วกว่าเมืองกรีนิช ถ้าเกิดค่าเวลาเป็นลบเนี่ยแปลว่าเวลาเดินช้ากว่าเมืองกรีนิช ประเทศไทย ลาว กัมพูชา เวียดนามเนี่ยมีค่าบวก 7 แปลว่าเดินเร็วกว่าเมืองกรีนิช 7 ชั่วโมง ประเทศจีน มาเล สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์เนี่ยบวก 8 แปลว่าเวลาเดินเร็วกว่าเมืองกรีนิช 8 ชั่วโมง อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ อาจจะมีมากกว่านี้ ประเทศที่มีขนาดใหญ่และยาวเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลามากกว่า 1 นะ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะ-5 จนถึง-10 เลย เพราะประเทศเขาใหญ่มาก ประเทศอินโดนีเซียอย่างเงี้ยอาจจะบวก 7 ถึงบวก 9 ตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ ถ้านายเออยู่ในประเทศไทย ต้องการโทรไปหาสำนักงานที่จีน ที่จีนเนี่ยทำงานเวลา 17 นาฬิกา ขณะเนี้ยเวลาไทยก็คือ 15 นาฬิกา อยากรู้ว่าเวลามาตรฐานประเทศจีน เวลาเนี้ยคือเวลาอะไร สามารถโทรได้ไหม ตอบได้เลยว่าเวลาเนี้ยที่จีนเนี่ยเวลา 16 นาฬิกา สามารถโทรได้เพราะร้านยังไม่ปิด ถ้านางสาวหญิงไปศึกษาต่อประเทศออสเตรเลีย ซึ่งอยู่ในเขตเวลามาตรฐานบวก 10 ต้องการส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไปหาครอบครัวที่ประเทศไทย ออสเตรเลียบวก 10 ส่งข้อความไปหาประเทศไทย GMT บวก 7 ขณะที่ดูเวลาเนี่ยประเทศออสเตรเลียตอนเนี้ย 7 นาฬิกา เขาบอกว่าครอบครัวที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยจะได้รับเวลาเท่าไหร่ อันนี้ยากขึ้นละต้องดูเวลามาตรฐานอ้างอิงของโลกละ ออสเตรเลียบวก 10 แปลว่าเลยเวลามาตรฐานมา 10 ชั่วโมง ก็ย้อนไปเลย 10 ชั่วโมง ก็ตรงกับ 21 นาฬิกาใช่ไหม แปลว่า 21 นาฬิกาเนี่ยคือเวลามาตรฐานสากลตอนนี้เลย แล้วเวลามาตรฐานของไทยก็คือบวก 7 ก็บวกไปอีก 7 ตรงกับตี 4 แปลว่าครอบครัวที่ไทยจะได้รับข้อความตอนตี 4 ของประเทศไทย เราจะเห็นป้ายแบบนี้บ่อยนะคะในสนามบินก็คืออ่านว่าเที่ยวบินที่ 1 เนี่ยขึ้นที่กรุงเทพเวลา 11:15 น.ถึงเมืองลอนดอน เวลาลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยเวลา 17:25 น.เราอยากรู้ว่าบินกี่ชั่วโมง เราก็ต้องแปลงเป็นเวลาไทยก่อน เพราะเราอยากรู้ว่าถึงลอนดอนเวลาไทยเท่าไหร่ใช่ปะ ก็คือกรุงเทพ 11:15 น.ลอนดอนเขตเวลามาตรฐาน GMT 0 ก็คือ 17:25 ถ้าเกิดแปลงเป็นเวลาไทยต้องบวกอีก 7 ชั่วโมง เพราะว่าประเทศไทย GMT บวก 7 กลายเป็นเที่ยงคืน 25 นาฬิกา ก็คือเดินทางทั้งหมด 13 ชั่วโมง 40 นาที สมัยก่อนเนี่ยมีการผลิตนาฬิกาแดดนะ ก็คือเอานาฬิกาเนี่ยไว้ตรงแดดแล้วดูเงา แล้วเวลามันใช้นาฬิกาแดดมันก็เกิดความคลาดเคลื่อนใช่ไหม เพราะว่าเงาของดวงอาทิตย์เนี่ยมันคลาดเคลื่อนในแต่ละวัน แต่ละวันมันก็เคลื่อนที่ไปแต่ละทิศไม่เหมือนกันใช่ไหม โดยเขาจะมีการปรับเทียบเวลาท้องถิ่นปานกลางด้วยนะ อย่างเช่น อ่านจากนาฬิกาแดด 1 ตุลาคมอ่านได้เวลาเที่ยง 10 ก็ลบออก 10 นาทีเป็นเที่ยง ถึงจะมีการปรับเทียบแล้วมันก็คลาดเคลื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ ต่อมานะคะได้ผลิตนาฬิกาอะตอมเป็นนาฬิกาที่เที่ยงตรงที่สุดในโลก ผลิตด้วยธาตุซีเซียม-33 เมื่อผ่านคลื่นไมโครเวฟเนี่ยมันสามารถดูดคลื่นเนี่ยมาเป็นพลังงานความถี่ได้ ต่อมานักวิทยาศาสตร์จึงมากำหนดหน่วยวินาทีใน SI ว่า 1 วินาทีมีค่าเท่ากับอะตอมของธาตุซีเซียม-133 เกิดการสั่นพ้อง 9,000 กว่าล้านครั้ง เป็นที่มาของระบบ GPS ในการสื่อสารผ่านดาวเทียม สรุปเวลามาตรฐานนะคะ เขตเวลามาตรฐานสากลเนี่ยกำหนดโดยใช้ลองจิจูดเป็นหลัก เพราะสอดคล้องกับการขึ้นการตกของดวงอาทิตย์ และแต่ละประเทศเนี่ยมีเวลามาตรฐานแตกต่างกันเนื่องจากอยู่ตำแหน่งลองจิจูดต่างกัน และบางประเทศเขากำหนดเวลาสากลก็คือเวลาสุริยคติปานกลางที่หอดูดาวหลวงกรีนิชประเทศฝรั่งเศส แล้วมาเทียบกับนาฬิกาอะตอม ถ้าเรารู้เรื่องเวลามาตรฐานเนี่ยเราจะรู้เรื่องการเดินทาง การสื่อสาร